โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดู มี Mio นะครับ สเต็ปหกสิบเจ็ดมิลนะครับ ลูกค้าส่งเสื้อมาลูกค้า เสื้อเนี่ยมันตีเบามาหมดแล้วนะครับ อ่า ก็ลูกค้าให้เราคว้านเป็นหกสิบเจ็ดมิลนะครับ จากหกสิบหก แล้วก็ ส่งฝามาทำนะครับ เป็นสามสามยี่สิบเก้าชักสามใช้แค่นี้พอนะครับ อย่าไป ใช้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าชักห้าก็จะเพิ่มกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ชักสามก็ใช้ได้ครับ ชักสามชักห้าเนี่ยใช้สเต็ปนี้ได้เลยนะครับ สามสามยี่สิบเก้าไม่ต้องไปเพิ่มก็ได้ หรือใครจะเพิ่ม ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้า คิดถึงอนาคตจะเพิ่มอีกก็ทำไปนะครับ อันนี้เราเซตไว้ให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่เนี่ยประเก็นเนี่ยใช้สองมิลนะครับ แล้วก็กระดาษข้างในหนึ่งแผ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวลูกก่อน หัวลูกเนี่ยมันจะห่างจากขอบนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองประเก็นกระดาษไปแล้วเนี่ย มันจะ ต่ำลงไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับ นี่เราจะ ให้มันมีขอบตรงนี้หน่อยเดียวนะครับ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ไอ้ลูกใหญ่ๆเนี่ย ข้อควรอะไรข้อควรระวังมีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อควรระวังกันว่า มันคืออะไรนะครับ เสื้อลูกเนี่ยปกติอยู่แล้ว แต่ว่า สิ่งที่ ลูกค้าตีมาน่าจะความยาวเดิมนะครับ นี่มันจะโผล่อย่างนี้ ต่อความยาวเดิมเวลาใส่ประเก็นเนี่ย มันจะเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ แต่ว่าถ้าผมทำเนี่ย ผมจะยาวถึงเส้นนี้ นี่ ถึงเส้นตรงนี้ เส้นของขอบลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝากัน ข้อควรระวังเนี่ยก็คือฝานะครับ ฝานี้เราต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีจุดเดียวแหละที่เราต้องระวัง สองจุดสิ สองจุดที่เราต้องระวังนะครับ นี่ ฝาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะทำเป็นหลอดตรงนะครับ แล้วก็ลูกค้าไปเปิดพอร์ตเองนะครับ นี่ ข้อควรระวังแรกเนี่ย อ่า ช่วง ตรงนี้ นี่ ช่วงนี้นะครับ เวลาเราเปิดไปเยอะๆนะครับ ไอ้ ไอ้วาล์วโตๆเนี่ยตัวดีเลย ตรงเนี้ยเยอะๆเนี่ย โอกาสที่มันจะทะลุ มองไม่เห็นอีก โอกาสที่มันจะทะลุหลังวาล์วเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ นี่ นี่เรากัน โอกาสทะลุหลังวาล์วตรงนี้ มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งข้อควรระวัง ไอ ดี เนี่ยมันชอบเป็นนะครับ เปิดช่วงตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ มันจะทะลุตรงนี้ นี่ หลังแอ่งตรงนี้นะครับ เหนือ เหนือมันเรียกว่าอะไรเหนือฐานรองสปริงนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ มันจะชอบทะลุนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ย ให้เราใช้เป็นนิ้วตัว C นะครับ แล้วก็จับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอามือลูบๆดูนะครับ เราจะสัมผัสได้นะครับว่า มันใกล้เนื้อจุดที่เรา จุดที่มันเสี่ยงไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับลูกค้านะครับ อันเจ้านี้เดี๋ยวทำการส่งให้ละ ฝาสามสามยี่สิบเก้าชักสามนะครับหกสิบเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ ฝาน หกสิบเจ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้ run-in สักหน่อยนะครับ แล้วก็ซัดตูมได้เลยนะครับ ขอ run-in สักพันโลก็พอ นี่ ตึ๊บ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 นี่ประมาณนี้ลูกสูบ หัวจะไม่ได้นูนโอเวอร์มากนะครับ เพื่อให้มันรองรับกับฝาที่เราทำไป แต่ว่า ซี ซี เนี่ยเราคาดการณ์แค่เบื้องต้นนะครับ ลูกค้าไปประกบแล้วก็ไปวัดใช้ burette วัดได้เลยนะครับอ่ามันเรียกว่า burette หรือเปล่าไอหรือว่าไปใช้สลิงก็ได้นะครับ วัดได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าห้า แล้วก็คำนวณไปนะครับ แล้วก็ดู ซี ซี ไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ส่งทำหรือซื้อขาดเนี่ยเรามีนะครับ ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ